ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในขณะที่ชิงสุยเพิ่งเสร็จสิ้นการฝึกเย่เหยียนก็ได้ออกมาจากห้องเมื่อเธอเห็นชิงสุยเธอก็ได้ตะโกนออกมาท่านลุงไปกินข้าวกันเถอะชิงสุยยิ้มอย่างเงียบๆและพยักหน้า ครั้งหนึ่งเขาเคยพยายามที่จะให้เธอเรียกเขาว่าพี่ชายเพราะเขานั้นจะได้ไม่ต้องอยู่อุ้มเดียวกับเป้ยวูจี้แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะทำมันไม่สำเร็จชิงสุยชางหวูย่าและคนอื่นๆเดินไปที่โถงขนาดใหญ่พร้อมกับ เย่เหยียนครั้งนี้เมื่อเย่กูหยานเห็นชิงสุยเธอก็ไม่สามารถที่จะอดตกตะลึงได้อย่างไรเธอก็สามารถเรียกสติกลับมาได้อย่างรวดเร็วท่านปู่ชิงสุยโปรดเชิญข้างในเย่กูหยานที่ยืนอยู่ข้างหน้าประตู กล่าวตอนรับพวกเขาขอบคุณมากชางหวูย่ายิ้มขณะที่เขาตอบชิงงูเสยที่อยู่ด้านข้างก็พยักหน้าให้กับเธอแม้ว่าในห้องโถงนี้จะมีคนอยู่เพียงหกคนเท่านั้นแต่มันก็รู้สึกสดชื่นกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ บางทีอาจเป็นเพราะว่าตอนนี้ทุกๆคนนั้นเริ่มที่จะคุ้นเคยกันมากขึ้นต้องเป็นเรื่องยากสำหรับท่านหญิงอย่างมากในการจัดการกับตระกูลที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยตัวเองชิงสุยกล่าวอย่างเป็นกันเอง มันก็ไม่เลวร้ายเท่าไรหรอกข้านั้นก็เคยชินกันมันเสียแล้วข้าจึงไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเท่าไรและตั้งแต่ที่ข้าตั้งใจที่จะทำมันข้าก็ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายอีกเลยเย่ กูหยานเงยหน้าขึ้นมองและมองไปที่ชิงสุยเสียงหัวเราะที่น่าฟังผสานเข้ากับรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบทำให้เธองดงามยิ่งขึ้นความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างหรือระหว่างขุมอำนาจในเมืองทะเลดาราน่าไลแห่งนี้ ข้าค่อนข้างอยากรู้เกี่ยวกับมันหลังจากที่ท่านอาหารเสร็จชิงูเสยได้ถามเย่กูหยานอย่างใจเย็นเย่กูหยานมองไปที่ชิงสุยดวงตาของเธอเกิดประกายแสงขึ้นชั่วขณะ ก่อนที่เธอจะยิ้มอย่างนุ่มนวลและพูดออกมาว่าระหว่างนิกายและตระกูลชนชั้นสูงต่างๆจะเป็นพันธมิตรต่อกันโดยการแต่งงานเสียส่วนมากพวกเขามีความสัมพันธ์ที่หวังแต่ผลประโยชน์เท่านั้น ถึงแม้พวกเขาจะดูเหมือนว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ตามแต่เมื่อยามเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นฝ่ายพันธมิตรที่เกิดจากการแต่งงานจะถอยห่างออกไปไกลๆทันทีโดยทำตัวเหมือนคนที่ไม่รู้จักกัน สิ่งสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือความอยู่รอดของตัวเองเท่านั้นแล้วท่านหญิงเคยต่อสู้กับตงกงไท่ชิงมาก่อนหรือไม่ชิงสุยมองไปที่เย่กูหยานก่อนที่จะถามอย่างใจเย็นชิงสุยต้องการถามเย่ กูหยานเกี่ยวกับพระราชวังบุรพาโดยตรงแต่เขารู้สึกว่ามันเร็วไปถึงแม้จะมีคนบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งก็ตามแต่ก็มาถึงข้อมูลก็ไม่ควรที่จะประมาทข้าไม่เคย แต่ถึงอย่างไรข้าก็ด้อยกว่าเขาเล็กน้อยหากในสงครามที่เอาชีวิตเข้าแลกข้าอาจจะไม่พ่ายแพ้แต่ข้าก็มีอาจจะชนะเย่เหยียนหัวเราะออกมาขณะที่ตอบแล้วในตระกูลต่างๆไม่มีสักตระกูลเลยหรือ ที่ไม่มีความสัมพันธ์ต่อกันแม้แต่มีการหมั่นหมายระหว่างกัน ในขณะที่ชิงสุยถามเรื่องนี้ออกไปเขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อยเพราะมันเป็นคำถามที่เป็นส่วนตัวอย่างมากและนอกจากนี้อีกฝ่ายยังเป็นคนที่เขาไม่คุ้นเคยมากนัก ฮ่าฮ่าท่านเพิ่งมาถึงที่นี้ไม่นาน มันเป็นเรื่องปกติที่จะถามคำถามเหล่านี้ ข้าจะบอกท่านในทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ารู้ท่านไม่จำเป็นต้องมากพิธีไปหรอก เย่กู่หยานหัวเราะเบาๆดูเหมือนจะได้เห็นท่าทางที่กระอักกระอ่วนใจของชิงสุย หลังจากที่เธอได้กล่าวออกมาแบบนั้น ชิงสุยก็ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง เพราะหลังจากเขาจะสามารถสอบเรื่องบางอย่างได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องลำบากใจ ชิงสุยรู้สึกประทับใจในความเข้าใจและความฉลาดของเธอไม่น้อย ราชวงศ์ฐานท่ายนั้นมีการสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนตั้งแต่โบราณ อาจกล่าวได้ว่าพวกเขานั้นมีรากฐานอยู่ที่เมืองแห่งนี้ และพวกเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากอาศัยอยู่ในตระกูลของพวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังมีสหายที่แข็งแกร่งอีกมากมาย ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าที่จะสร้างความขัดแย้งกับราชวงศ์ฐานท่าย พวกเขาเป็นตระกูลที่ตระกูลอื่นๆเรียกว่าเป็นตำนาน และอยากเป็นอย่างพวกเขา ส่วนราชวงศ์หวูม่านั้นเป็นตระกูลที่ลึกลับอย่างมาก เทือกเขาปูโถและวังทะเลราชันจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในตระกูลที่แข็งแกร่งที่เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้พิษอย่างมาก ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงจะหลีกเลี่ยงที่จะยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา ส่วนพระราชวังบูรพาพวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่ทะนงตัวและหยิ่งผยอง และมีการปรากฏตัวออกมาของอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบ จึงทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะมีเรื่องกับพวกเขา ตระกูลอื่นๆทั่วๆไปจะไม่สามารถต้านทานต่อผลที่ตามมาได้ ที่สำคัญพวกเขานั้นก็มีชื่อเสียงไม่ดีมาก อาจจัดได้ว่าแย่เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญสมาชิกรุ่นใหม่ของพวกเขานั้นก็จัดได้ว่ามีความสามารถอย่างมาก จึงทำให้พวกเขานั้นหยิ่งผยองมากขึ้น และยกตนขึ้นมาเกือบเทียบเท่าราชวงศ์ฐานท่าย ส่วนป่าไผ่ยุพราช นั้นก็เป็นอีกขุมอำนาจที่ไม่มีใครค่อยรู้จักแต่พวกเขานั้นก็แข็งแกร่งอย่างมากโดยไม่ต้องสงสัยโดยส่วนมากตระกูลที่เป็นขุมกำลังทั้งหมดนั้นจะเป็นสหายที่ดีต่อกันแต่ก็มิอาจเรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ต่อกัน เพราะพวกเขานั้นก็ยังคงหวาดระแวงอีกฝ่ายและไม่ต้องการที่จะพึ่งพาผู้อื่นเท่าไรพวกเขานั้นเชื่อมั่นเพียงแต่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้น จะมีก็แค่ตระกูลระดับกลางและเล็กๆเท่านั้นที่มักใช้ความสัมพันธ์อย่างเช่นการแต่งงานในการเพิ่มความแข็งแกร่งเย่กู่หยานกล่าวออกมาแบบนั้นสั่นๆอีกครั้ง ปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าชิงสุยนั้นพอมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับขุมอำนาจที่สำคัญในเมืองทะเลดารานพาลัยแล้วที่จริงเขาไม่ค่อยสนใจตระกูลอื่นๆเท่าเขาแค่อยากจะได้ข้อมูลของพระราชวังบูรพาเท่านั้น จากข้อมูลที่ได้มานอกขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองทะเลดารานพาลัยนั้นก็ยังมีขุมอำนาจเล็กๆอื่นอีกมากมายเช่นตระกูลเย่ที่เขาอาศัยอยู่ในเวลานี้ที่แทบจะไม่ได้รับความสนใจและกล่าวถึง ถึงแม้พวกเขาจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากก็ตามตอนนี้ชิงสุยนั้นเข้าใจดีแล้วว่าทำไมพระราชวังบูรพานั้นก็ยังคงมีชื่อเสียงที่ไม่ดีแม้กาลเวลาจะผ่านไปแสนนานเช่นเดียวกับรุ่นก่อนๆของพวกเขาคนรุ่นใหม่ของพวกเขามักจะมีความเย่อหยิ่งและทะนงตัวไม่ต่างกัน มันเป็นสิ่งที่พวกเขาได้รับสืบทอดมา ชิงสุยไม่แปลกใจเลยทำไมพวกเขาถึงมีชื่อเสียงที่ย่ำแย่ในปัจจุบัน ครั้งในอดีตลูกชายของท่านบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งก็ได้ถูกสังหารไปก็เพราะทัศนคติที่หยิ่งผยอง และทะนงตัวของคนเหล่านี้นั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำหอชิงสุยต้องมายังทวีปดารานภายในวันนี้ หลายสิบปีผ่านไปและพระราชวังบูรพานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนพวกเขานั้นจะประสบปัญหาเข้าในสักวัน ในไม่ช้าในเร็ววันนี้เพียงแต่ว่าชิงสุยนั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นหนึ่งในคนที่จะสร้างหายนะให้พระราชวังบูรพาหรือไม่ พวกท่านเพิ่งมาถึงเมืองทะเลาดารานพาลัยสินะ นั้นวันนี้ข้าจะพาพวกท่านไปดูรอบๆเมืองแห่งนี้ เย่กู้หยานคิดเล็กน้อยก่อนที่จะมองและยิ้มให้กับชิงสุย ชางหวูย่าและคนอื่นๆ พวกข้านั้นแก่เกินไปแล้วท่านไปกับชิงสุยเถอะไม่จำเป็นต้องห่วงใยกับชายชราอย่างเช่นพวกเรา ชางหวูย่าและคนอื่นๆโบกมือ ก่อนที่จะหัวเราะเสียงดังออกมาเย่กู่หยานไปได้ใส่ใจอะไรกับเรื่องนี้ไม่นานชิงสุยเย่กู่หยานเย่เหยียนได้เดินออกไปที่รถลากอสูรก่อนที่ออกไปท่านหญิงที่แห่งนี้ห่างไกลกับทะเลดารานพาลัยมากไหม ก็ไกลอยู่ระดับหนึ่งถ้าเราบินไปโดยอสูรเวหาที่มีความเร็วสูงมันก็อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนเย่กู่หยานกล่าวออกมาหลังจากคิดไปสักพักชิงสุยได้แต่นึกถึงวิหกเพลิงของเขา มันผ่านอาจถือได้ว่าเป็นอสูรหวาที่มีความเร็วสูงอย่างที่เย่กู่หยานกล่าวถึงแต่ถึงกระนั้นก็เขาก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกครึ่งเดือนดูเหมือนว่าทะเลดารานพาลัยนั้นจะค่อนข้างห่างไกลกับที่นี้เป็นอย่างมาก ดูเหมือนที่นี้จะอยู่ห่างไกลจากทะเลดารานพาลัยอย่างมากในอนาคตสักวันหนึ่งข้าจะต้องไปที่นั้นให้ได้งั้นวันนี้เราจะไปที่ใดกันบ้างชิงสุยมองไปทางเย่กู่หยานและถามเนื่องจากข้านั้นสังเกตเห็นว่า ท่านค่อนข้างสนใจในความแข็งแกร่งของเมืองทะเลดารานพาลัยแห่งนี้ดังนั้นข้าพาท่านไปในที่ท่านสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของเมืองแห่งนี้ด้วยตัวเองเย่กู่หยานยิ้มเบาๆถนนราชันจักรพรรดิ นี่เป็นถนนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเมืองทะเลดารานพาลัยและเป็นถนนที่กว้างที่สุดในเมืองแห่งนี้ ตำนานเล่ากันว่ามันถูกสร้างมาโดยเทพองค์หนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ที่รู้คือเขาแข็งแกร่งอย่างมาก มีผู้คนมากมายที่ยืนอยู่บนถนนสายนี้ และส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมด พวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่มากจากตระกูลที่แข็งแกร่ง หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งชั่วยามชิงสุย เย่กู้หยาและเย่เหยียนก็มาถึงพวกเขาก้าวลงจากรถลากลงบนถนนที่แสนพิเศษนี้ มันถูกสร้างโดยหยกสีดำเข้มที่ทำให้รู้สึกเงียบสงบและดูเคร่งขรึม มีหลายคนที่อยู่บนท้องถนน และเมื่อมองเข้าไปก็จะพบร้านค้าหรือคนที่ขายของอยู่ริมทางจำนวนมาก ชิงสุยรู้สึกว่าคนที่ยืนอยู่นั้นเป็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งทั้งหมด แต่ทั้งหมดก็ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะระดับนักบุญพิโรธ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดตาม ก็ไม่สามารถหาผู้บ่มเพาะระดับนักบุญพิโรธได้ตามท้องถนน ชิงสุยได้หยุดลงและก้มลงมองอาวุธและยุทธภัณฑ์ที่วางขายอยู่ แต่ก็ไม่มีอันไหนเลยที่เข้าตาเขา ถึงแม้จะมีร้านค้าจำนวนมากก็ตาม ถนนแห่งนี้ความกว้างถึง หนึ่งพัน เมตร และมีคฤหาสน์จำนวนมากวางเรียงรายอยู่ทั้งสองด้าน ส่วนมากจะเป็นคฤหาสน์ที่มีจำนวนเก้าชั้นที่มีขนาดใหญ่จนสามารถมองเห็นสิ่งของที่หรูหราที่ประดับอยู่ข้างใน คนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่ แต่พวกเขามีการบ่มเพาะที่แข็งแกร่ง และแน่นอนไม่ใช่ทุกๆตระกูลที่เมืองแห่งนี้จะเป็นเหมือนเหล่าตระกูลชั้นสูง แน่นอนตระกูลเย่นั้นก็มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในถนนสายนี้แต่ก็ไม่ทราบถึงสาเหตุที่พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นชิงสุยรู้สึกว่าตระกูลที่อยู่บนถนนสายนี้ได้ต้องเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งและมั่งคั่ง ในระยะไม่ไกลมากมีสนามประลองถูกวางอยู่มีผู้คนมากมายที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นพวกเขาดูมีชีวิตชีวาอย่างมากจากนั้นชิงสุยหันไปมองเย่กู่หยานและถามว่าทำไมตระกูลเย่ถึงไม่ย้ายมาอยู่ที่นี้ละ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกท่านมันน่าจะไม่ใช้ปัญหาที่จะย้ายมาที่แห่งนี้เลยถึงปัจจุบันตระกูลเย่จะมีคุณสมบัติที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ในที่นี้แต่เราก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ที่นี้ได้ จริงๆแล้วมีหลายๆตระกูลที่สามารถเข้ามาอาศัยอยู่ในที่นี้แต่ก็ไม่ได้เข้ามาในทางตรงกันข้ามมีหลายตระกูลที่ไม่คุณสมแต่อยู่ก็กลับอยู่ที่นี่ได้เย่กู่หยานยิ้มเบาๆไปทางที่ชิงสุยยืนชิงสุย เข้าใจหลังจากที่เขาใช้เวลาคิดมาชั่วระยะเวลาหนึ่งมันไม่เหตุผลจำเป็นที่จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงเพื่อพื้นที่ตรงนี้ถึงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดของเมืองแห่งนี้ แต่ก็มีบางคนที่ใช้ทุกหนทางเพื่อที่จะได้รับเชิญจากคนอื่นให้มาอยู่ในคฤหาสน์ที่ดีที่สุดแม้ว่าพวกเขาจะไม่คุณสมบัติก็ตามส่วนคนที่ไม่มีคนคุณสมบัติจะใช้วิธีนี้ วิธีนี้พวกเขาจะไม่เพียงจะยกฐานะของตระกูลของพวกเขาขึ้นมาพวกเขาก็จะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับตระกูลที่แข็งแกร่งได้ดังนั้นมันจึงเป็นประโยชน์อย่างมากและคุ้มที่จะแลกมันมาอย่างไรก็ตามเย่ กูหยานไม่ได้ทำอย่างนั้นเธอเป็นเสาหลักของตระกูลเย่และที่ตระกูลเย่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะผลมาจากความพยายามของเธอดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นและไม่ต้องวนใจคนอื่นๆจริงๆแล้วมีคฤหาสน์ที่ถูกสร้างไว้ให้สำหรับตระกูลเย่แต่ตระกูลเย่ก็ไม่ได้เข้ามามันจึงได้ถูกทิ้งรกร้างอยู่ในปัจจุบันที่ถนนเส้นนี้มีชื่อเสียงอย่างมากเพราะราชวงศ์ฐานท่ายราชวงศ์หมู่มาและพระราชวังบูรพานั้นได้ที่อยู่ที่นี่เย่กู่หยานมองไปในระยะไกลๆและยิ้มดูเหมือนว่าเหล่าชนชั้นสูงจะอาศัยในที่แห่งนี้สินะ ชิงสุยมองไปที่เย่กู่หยานและยิ้มโดยทั่วไปตระกูลของชนชั้นสูงเกือบทั้งหมดจะอาศัยอยู่ที่นี้นี่คือศูนย์รวมตัวของตระกูลชนชั้นสูงที่สำคัญที่สุดและภายใต้มหาทวีปดารานพาลัยแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้นั้นจัดได้ว่าเป็นศูนย์รวมตัวของตระกูลที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของมหาทวีปแห่งนี้ เย่กูหยานกล่าวและยิ้มขณะที่เดินอยู่กับชิงสุยและเย่เหยียนเย่เหยียนที่ยืนอยู่ข้างๆเย่กูหยานเงียบๆและได้มองไปรอบๆบางครั้งก็มีคนบนถนนที่จ้องมองไปที่สามคน เนื่องจากเย่กูหยานนั้นเป็นสาวที่งดงามอย่างมากไม่จึงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะดึงดูดความสนใจของคนเหล่านั้น คนที่นี่มีภูมิหลังที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก ดังนั้นแม้ในเวลาที่พวกเขาเห็นสาวงามที่เดินอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าดูหมิ่นเธอหรือกล้ากล่าวอะไรออกมา ท่านเห็นตรงนั้นหรือไม่ นั่นคือที่ตั้งของราชวงศ์หวูม่า แต่อันที่จริงสามารถกล่าวได้นี้เป็นสาขาย่อยของราชวงศ์หวูม่า เท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนกัน เย่กูหยานชี้ไปที่คฤหาสน์สีเทาและกล่าวออกมา ชิงสุยรู้สึกว่ามันแปลกมากคฤหาสน์สีเทาที่ตั้งอยู่บนถนนสีดำ มันทำให้คฤหาสน์แห่งนี้ดูมืดมนอย่างมาก แต่ต่างจากคฤหาสน์อื่นๆที่มีสีขาวสีเขียวสีแดงด้วยช่องเมฆบนท้องฟ้าทำให้พวกมันกลับดูงดงามขึ้นหลายเท่า พวกเขาใช้สีที่แปลกมากๆมันทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าหมองเมื่อมองไปที่มัน ชิงสุยยิ้ม ราชวงศ์หวูม่านั้นได้ค้นคว้าเกี่ยวกับหนอนพิษและแมลงพิษ ว่ากันว่าสีของที่อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในข้อกำหนดสำหรับการเลี้ยงดูพวกมัน ท่านจะสังเกตเห็นว่าไม่มีคฤหาสน์ใดที่อยู่ใกล้คฤหาสน์หลังนี้ ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปถึงสามร้อยเมตร นั้นก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นหวาดกลัวหนอนพิษที่คลานไปมาภายในคฤหาสน์ของราชวงศ์หวูม่านั่นเอง เย่กู่หยานกล่าวชิงสุยนั้นรู้ว่าหนอนพิษเหล่านี้มีค่าอย่างมาก เพราะแบบนั้นมันจะไม่คลานไปมาโดยบังเอิญ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ที่จะระแวงไม่ได้ ดังนั้นคฤหาสน์ที่ใกล้ที่สุดจึงได้ตั้งอยู่ห่างออกไปเป็นอย่างน้อยก็สามร้อยเมตร ส่วนคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้กังวลมานักเพราะถนนสายนี้กว้างถึง หนึ่งพัน เมตร แล้วจะมีใครกันที่กล้าอาศัยอยู่ข้างหน้าและข้างหลังราชวงศ์หวูม่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ